สวัสดีครับ เราจะวางปากกาจับชิ้นงานเนี่ยเราจะวางยังไงให้มันตรงนะครับ เทคนิคนี้ก็คือผมจะใช้ พินนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมีขนาด หลายขนาดนะครับ กี่มิลอันนี้เป็นตัวหกมิลนะครับ ก็จะมีหลายแบบ มีสั้นมียาวนะครับทั้งสั้นทั้งยาว กี่มิลก็ก็ได้นะครับก็เลือกเอา เราจะวางยังไงใช่ไหมครับ นี่ผมเจาะรูไว้แล้วนะครับก็ ให้เราใส่สลักเข้าไป เวลาเราวางชิ้นงานอย่างเงี้ย มันก็จะได้สะดวกนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บ แค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้ตรง เพราะว่าเราใช้เครื่องเจาะเป็นไกด์ไลน์เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ใช้แคมป์ ยึด ยึดปากกาตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า step clamp นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเป็น step เป็นขั้นบันไดนะครับ ก็ใช้งานสะดวกนะครับ มันก็จะเป็นขั้นบันไดแบบนี้ ติดติดติดนะครับ ผมก็จะล็อก ก็งานเรา งานเรา ก็จะออกหยาบๆนิดนึงนะครับไม่ได้ละเอียดไม่ได้ละเอียดเท่าไหร่ ก็ใช้วิธีนี้ก็พอได้นะครับ เรียบร้อยครับอยู่แล้ว แล้วก็จับชิ้นงานได้ ส่วนปากกานะปากกาก็จะมีหลายแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวที่ มีรูข้างๆนะครับแล้วก็มันจะมีตัวหนึ่ง จะถอดตรงนี้ได้นะครับถอดเปลี่ยนได้แต่แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ผมก็ เดาๆไปนะครับ <laughs> อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยขอบคุณมากครับ